สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่สวนปาล์ม ของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดว่า ปลูกปาล์มดีไหม คิดอยากจะปลูกปาล์มนะครับ คนที่กำลังตัดสินใจอยู่ นะคนที่สนใจเนี่ย ก็มาคุยกันว่าปลูกปาล์มเนี่ยดีไหมนะครับ ผมเนี่ยปลูกอยู่ที่เชียงรายนะครับ ภาคเหนือเนาะเชียงราย ปลูกบนดอยนะครับ เป็นเนินเนินเขานะครับ ก็ หลายคนก็สนใจนะ มีคนมาถามนะว่า อยากจะปลูกปาล์มปลูกปาล์มดีไหมเงี้ยวันนี้เราก็มาดูมาคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับ ว่า ปลูกปาล์มเนี่ยดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูสวนของผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับปาล์มของผมนะครับ ก็อายุได้หกปีนะครับต้นนี้ ได้หกปีแล้วนะครับ บางต้นบางต้นก็ออกดีนะครับบางต้นก็ ออกไม่ค่อยดีนะ ตัวผู้ก็จะเยอะอย่างต้นนี้เนี่ยออกดีมากเลยนะครับ ที่เรามองเห็นจากตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทลายละ ก็มีสิบกว่าทลายนะครับ สามารถตักได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะวนกันไปอย่างเช่นนี่อีกอาทิตย์หนึ่งกว่าๆตัวนี้ก็จะสุกละ อันนี้ก็อาจจะต้องรออีกสองอาทิตย์นะครับ อาจจะต้องรอสามอาทิตย์อย่างเงี้ย มันอาจจะต้องรอ ประมาณ สองอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือสิบสี่วันหรือ ประมาณยี่สิบวันครั้งหนึ่งนะ เราก็มาตัก นะครับ ผมก็ตักประมาณยี่สิบวัน ต่อครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มแล้งแล้วนะครับ ก็ บางต้นก็ออกไม่ค่อยดีนะครับ บางต้นก็ไม่ค่อยมีผล อย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ ก็มีทลาย มีหนึ่งทลายนะครับ นอกนั้นก็เป็น ดอกผู้หมดเลย เห็นไหมครับ อ่านี่ก็มีทลาย แต่ทลายก็จะ เล็กนะครับ นี่ สวนผมนะครับปลูกไว้ สองร้อยสี่สิบต้นนะครับ ประมาณสองร้อยสี่สิบต้น ประมาณสิบเนื้อที่สิบไร่กว่านะครับ ระยะห่าง ของผมก็ปลูก ส่วนใหญ่ก็จะแปดคูณแปดนะครับ จริงๆมาตรฐานนี่เก้าคูณเก้านะ แต่ว่า เราพื้นที่ไม่ค่อยพอก็เลย เราปลูกไป แปดคูณแปดนะครับ ถามว่าเรา ปลูกเนี่ยคุ้มไหมนะ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเรามีพื้นที่พอไหม เรามีพื้นที่ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกแค่นิดเดียว อย่างเช่นห้าไร่หกไร่เงี้ย มัน มันก็ไม่พอที่จะไปดูแลนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาก็ มันน้อยเนาะ อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยไม่มีเลย มีแต่ดอกผู้เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำไม่พอบ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ไม่มีสักทลายเลย นี่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆ ต้องดูแลเยอะๆนะครับ ถึงจะมีผล ติด เพราะฉะนั้นต้องดูพื้นที่ว่าพื้นที่ของเราพอไหม แนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรที่จะมีประมาณสิบไร่นะครับ อ่าถ้าแถวภาคใต้หรืออะไรเนี่ยผมก็ ไม่พูดถึงนะเพราะที่นู่นเนี่ย อากาศเลยฝนอะไรหลายอย่างก็ดีเนาะ แล้วก็ อ่าอย่างเช่นโรงงานรับซื้อเงี้ยร้านรับซื้อก็มีใกล้ๆแต่ถ้าแถวบ้านเรานะครับเชียงรายอย่างผมเนี่ยไปส่ง อ่าที่ลานเทเนี่ย ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับไปไกล เจ็ดสิบ แปดสิบ กิโล นะเดินทางเพราะฉะนั้นถ้าผลผลิตของเราน้อยเนี่ย มันก็ไม่คุ้มที่เราจะไปส่งนะครับอย่างน้อยต้องมี อ่า เจ็ดแปดร้อยโลหรือพันโลขึ้นไป นะถ้าราคาดีหน่อยก็ดีไปแต่ถ้าราคาไม่ดีนะครับบางครั้งเนี่ยสองบาทสามบาทเนี้ย เราขนผลผลิตไปแค่ห้าหกร้อยโลเนี่ย ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มไม่คุ้มค่าน้ำมันไม่คุ้มค่าคนงานนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มค่าแรงเนาะ พอแต่ช่วงนี้ก็ราคาก็จะดีหน่อยนะครับที่ผ่านมาไปถึงสิบสองบาทกว่าตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับแปดบาทกว่าแต่แถวบ้านตอนนี้นะครับขายได้ประมาณหกบาทหกบาทครึ่งแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่คิดจะปลูกปาล์มก็อ่าก็ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ แต่ในส่วนของการดูแลนะผมคิดว่าการดูแลปาล์มเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ อ่าขอเพียงแต่เรามาถางหญ้านิดหน่อยนะครับ อย่างตอนเนี้ย อ่าผมเนี่ย ก็ใช้พ่นใช้ยาฆ่าหญ้าเอานะครับต้นกำลังเพิ่งสูงขึ้นตอนนี้เองนะก็พ่นปีละหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็หญ้าก็จะตายนะแล้วก็เนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็หญ้าก็ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยรกนะครับเราก็สามารถเอามีดหรือเครื่องตัดหญ้ามาตัด ได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ นะครับ นี่ อายุหกปีนะครับ ดูแลไม่ยากนะครับถ้าจะให้ดีมีระบบน้ำก็จะดีมากนะครับถ้าเรามีระบบน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ ปุ๋ยได้ตลอดปีนะครับอย่างของผมเนี่ยผมใส่แค่สองครั้งนะครับ ก็คือต้นฝนกับปลายฝนนะครับ ใส่แค่สองครั้งเอง นี่ครับผลผลิต นะเพิ่งมาดูแลจริงๆจังก็ จะช่วงนี้เองนะครับก็ปี ได้ยังไม่ถึงปีนะครับ ก็ตักไปขายก็เกือบสิบกว่ารอบแล้ว ก็ดีหน่อยนะช่วงนี้ได้ราคานี่สุกแล้วครับนี่เริ่มแดงแล้ว นี่รอบหน้าก็ตักได้แล้วนะครับ อืมนี่ทลายเยอะแต่ว่าลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ ปุ๋ยไม่ถึงนะครับ นี่ใบที่เราตักนะครับเราก็จะกอง กองอย่างนี้ไว้นะครับ กองอย่างนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า เนี่ยมีราก ตรงนี้เนาะมันรากมันหากิน อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ อืม นี่ครับราก รากของปาล์มนะ จะหากินตาม เนี่ย นี่ กองทางนี่นะครับ ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปทิ้งนะครับ เสียดาย เราก็กองไว้อย่างเงี้ยดูหญ้า ดินยังชื้นอยู่นะครับเนี่ย ยังเปียกอยู่เลย นะแต่ถ้าที่ไม่มีกองทางก็แห้งเลย ตรงนี้ยังชื้นยังหากินได้นะ รากฝอยอะไรเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับดูฟิดูนะครับ นี่ เวลาเราใส่ปุ๋ยก็ใส่ตรง กองทางนี้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ตรงโคนต้นมัน นะครับก็ใส่ตาม เนี่ยกองทางนะที่เราเรียงไว้นะครับ หลังจากเราตักหรือเราแต่งเราก็มากองมาวาง นี่ เพราะฉะนั้นการดูแลก็จะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับไม่ต้องใช้เวลามาก ผมว่ามันก็คุ้มดีนะ การดูแลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ นี่ครับ นี่เอาใบออกเยอะไป ก็หนึ่งทลายก็มีสิบกว่าโลนะครับเนี่ย อ่ะเนี่ยสิบห้าโลสิบโล อย่างน้อยสิบโล ได้ เฉลี่ยประมาณ ทลายละสิบ สิบกิโลได้อยู่นะครับของผมตอนนี้ นะครับจะเป็นเนินๆอย่างนี้นะครับ ผมปลูกที่เชียงรายเนาะ ปลูกที่เนินๆนะครับนี่ครับ เนี่ยใบเราก็จะกองเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ให้หาอาหาร ก็จะทำให้ ปาล์มเนี่ยได้รับ ความชุ่มชื้นนะครับจากดินตรงนี้นะจากกองทางตรงนี้ แล้วเวลาใส่ปุ๋ยก็จะได้ง่าย นะครับ ปุ๋ยเนี่ยต้องใส่ถ้าเรามีน้ำนะครับต้นหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วต้องใส่ปีแต่ละปีเนี่ย แปด กิโล ถึงสิบสี่กิโลเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ต้องใส่ต้องบำรุงดีๆนะครับ ก็ใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะจะปลูกดีไหม หรือยังไงก็ลองพิจารณาดูว่าพื้นที่ของเราพอไหม นะครับ อย่างต้นกล้าก็ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็อยู่ที่ว่าต้นเนี่ยสูงแค่ไหนกี่เดือนนะกี่ปี ของผมนี่เมื่อหกปีที่เราซื้อเนี่ยหนึ่งต้น อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าพอต้นของผมนี่สูงเลยเกือบเมตรกว่านะครับ แต่ถ้าเราซื้อต้นที่ไม่ค่อยสูงเนี่ยก็หกสิบเจ็ดสิบ อ่าแปดสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะครับมีถึงสองร้อยแล้วแต่ความสูงความอะไรเงี้ยนะครับ ครับผม วันนี้ผมก็มาเก็บใบนะเพิ่งตากไปขายนะครับเนี่ยใบก็ยัง เรี่ยราดอยู่นะครับวันนี้ผมก็เลยมาเคลียร์มา อ่าเคลียร์ทางใบของปาล์มนะครับ โอเคใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผม อาจจะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะผมก็เพิ่งมาทำก็เลย ก็ศึกษาอยู่นะครับดูจาก ปาล์มนะน้ำมันที่เขาปลูกทั่วประเทศไทยเนาะทางภาคใต้เนี่ยเขาก็ปลูกเยอะเหมือนกัน ก็มาศึกษาแล้วก็มาดูแลก็หวังว่า ปีต่อๆไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ แดดดีนะต้องมีแดดต้องมีน้ำเพียงพอนะครับ โอเคยังไงก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมมีอะไร ดีๆผมก็จะมานำเสนอให้ เราทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณที่ รับชมนะครับ